วันนี้ก็มาถ่ายสกู๊ปวันสงกรานต์นะครับ ก็ได้ใส่ชุดไทยด้วย แล้วก็ได้มาถ่ายที่วัดโพครับผมตรงท่าเตียนนะครับ แล้วก็เหมือนได้มาขอพรไหว้พระด้วยนะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ฟ้าฝนเป็นใจครับ ถือว่าแดดน้อย อากาศก็ไม่ได้ร้อนมากอย่างที่คิดไว้นะครับ เพราะว่าการใส่ชุดไทยเนี่ยแล้วเจอแดดมันไปด้วยกันไม่ได้ครับ วันนี้ถือว่าราบรื่นแล้ว ก็ เหมือนได้ทำบุญด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
วันนี้นะคะก็มาถ่ายสปอตนะคะ วันสงกรานต์ค่ะของช่อง 7HD นะคะ มาในธีมไทยๆค่ะ ก็จะเป็นสาวไทย ใจงาม
เชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
หล่อมากเลยค่ะ หล่อแบบไม่เคยเห็นมาก่อน <laughs> วันนี้แบบเหมือนมาเข้าพิธีอีกรอบหนึ่ง
ก็ตอนเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วก็พอเดินทางมาที่วัดใช่ไหมก็เหมือนกับเราจะได้เข้าพิธีกันอีกครั้งหนึ่ง พิธีทางสงฆ์ รู้สึกแบบเฮ้ย ใช่เราเหรอ <laughs> กำลังแซวกันอยู่สองคนใช่แล้วก็บอกทีมงานว่าพี่มาร่วมงานเราเหรอคะ
สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ ก็ปีใหม่ไทยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็เล่นน้ำสงกรานต์กันนะคะ ก็ขอให้มีแต่ความเย็นนะคะ ความชุ่มฉ่ำนะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยความสุขนะคะ
ครับผมวันสงกรานต์ปีนี้นะครับก็อยากให้แฟนๆนะครับ เล่นน้ำอย่างสนุกสนานนะครับแล้วก็ใครที่ไปต่างจังหวัดก็ระมัดระวังด้วยนะครับหรือว่าใครที่ไม่อยากออกไปไหนนะครับก็อยู่กับครอบครัวนะครับหาสระน้ำที่เป็นสระยางมาแช่น้ำเป็นส่วนตัวสบายๆนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ด้วยครับในวันสงกรานต์ครับ